ข้อนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องอัตราเร็วค่ะ อัตราเร็วเหมือนเดิมอ่านเยอะๆ ถ้ามันเยอะยาวอ่านคำถามก่อน อัตราเร็วเฉลี่ยมากที่สุด อัตราเร็วเฉลี่ยมากที่สุด อันนี้เอาไปตามทฤษฎีก่อนเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูเทคนิคการทำข้อนี้ อัตราเร็วหาได้จากอะไร น้องเบนโจ น้องเบนโจก็มาเนาะ อัตราเร็วหาได้จากอะไรเอ่ย อัตราเร็วหาได้จากระยะทางส่วนด้วยเวลา ระยะทางส่วนด้วยเวลา ระยะทางส่วนด้วยเวลา ข้อนี้เป็น pre-test เทพศิรินค่ะ ควรยกมา อัตราเร็วหาจากระยะทางส่วนด้วยเวลา อันนี้ไม่มีปัญหาเลย ทุกคนคิดได้ แต่เดี๋ยวดูว่าคิดยังไงให้มันเร็ว ระยะทางส่วนด้วยเวลา อันนี้ขอคิดตรงๆก่อนเนาะ ระยะทางก็ดูเวลาค่ะ ข้อแรกคือ0ถึง5เราก็มาดูว่า0ถึง5ประมาณเท่าไหร่ อันนี้คือระยะทาง ระยะทางเนาะ แกน y ระยะทางตรงนี้กะเอาก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลาให้มันแบบเป๊ะๆเป๊ะๆเพราะฉะนั้นระยะทางขอทดไว้เลยนะ แต่ไม่คิดเลขนะ มันคือ 1,500 1,500 ส่วนด้วยเวลา0ถึง5ก็คือ 5 นาที อันที่2คือ 10ถึง15 ค่ะ 10ถึง15ตรงนี้ก็กะไว้คร่าวๆประมาณ 2,500 อันนี้ประมาณเท่าไหร่ดี 3,200 แล้วกัน 3,200 ผลต่างนะ อันนี้ไปเร็วหน่อยนะ ผลต่างมันก็อยู่ที่ 700 ค่ะ 700 นะ ต่างกันตรงนี้คือ 700 ส่วนด้วยเวลาก็ 5 นาทีเหมือนเดิม ถัดมา 15 ถึง 20 15 ถึง 20 โอเค 15 ถึง 20 ก็เมื่อกี้เนาะ 3,200 ตรงนี้ให้ไปเท่าไหร่ดี 3,800 แล้วกัน จุดนี้ให้ไป 3,800 ผลต่างก็ประมาณ 600 ใช้คำว่าประมาณเนาะ เพราะสเกลไม่ได้ให้มา ส่วน 5 ต้องคิดเลขอีกตลบหนึ่งเนาะ ถัดมา 25 ถึง 30 ยังไม่จบอีกเนาะ 25 ถึง 30 อันนี้ให้ต่างเท่าไหร่ดี 4,200 กับ 4,500 แล้วกัน ให้ต่างที่ 4,200 กับ 4,500 ให้ต่างกันอยู่ ระยะทางที่เปลี่ยนแปลงไปคือ 300 ส่วนด้วย 5 ที่เหลือคือคิดเลข <laughs> ที่เหลือคือคิดเลข <laughs> โอเค ทำได้ไหมได้ค่ะ แต่ไม่เหมาะกับรอบนี้ ไม่เหมาะกับรอบนี้ค่ะ ถ้ามันเป็นกราฟแล้วหาระยะทางส่วนด้วยเวลาแบบนี้ อัตราเร็วคือความชันกราฟค่ะ ดูว่าชันมาก ความชันคืออะไร นึกถึงขึ้นเขาเลย อะไรคือความชันอะ เขาที่มันแบบชันมากๆ เคยดูกีฬา extreme ที่เขาแบบ ไต่เขาหรือว่าขี่จักรยานปั่นจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ไต่เขาขึ้นไปถ้าชันมากมันก็ขึ้นยากนั่นคือความชันธรรมดาเลยชันมากแบบนี้ก็ชันน้อยโอเคไหมแบบนี้คือชันมากงั้นดูที่ความชันค่ะคราวนี้ความชันกราฟหายังไง ดูช่วงก่อนเลยถ้าช่วงนี้ จริงๆถ้าคนได้คืออันนี้แล้วแต่คนนะบางคนดูผลต่างตรงนี้ได้คำตอบทุกข้อส่วน5เหมือนกันหมดไม่ต้องคิดเลขเพราะส่วนมันหาร5เหมือนกันหมดก็ตอบข้อ1 1,500นี่คือวิธีแรกบางคนมานั่งดูโอ้สูตรมาเต็มเลย v เท่ากับ s ส่วน t เก่งมากv เท่ากับ s ส่วน t เยี่ยมเลยแต่ถ้าง่ายกว่านั้นค่ะเอาไม้บรรทัดทาบไปเลยว่าเส้นนี้ชันเท่านี้นี่คือเส้นที่1ค่ะ นี่คือเส้นที่1ขอไฮไลท์เนาะไฮไลท์เส้นที่1ช่วงนี้มันจะชันประมาณนี้ นี่คือเส้นที่1ความชันประมาณนี้ก็คือเอาไม้บรรทัดทาบแล้วก็ขีดไปเห็นไหมมันชันประมาณนี้นี่คือชันเส้นที่2มันเริ่มนอนแล้วเห็นไหมความชันก็คือมันชันหรือมันนอนอะถ้านอนความชันก็น้อยอัตราเร็วก็น้อยค่ะแบบเนี้ยเส้นที่3ชันแค่นี้เริ่มนอนสังเกตว่ามันเริ่มนอนไปเรื่อยๆความชันก็น้อยลงค่ะอัตราเร็วก็น้อยลงไปเรื่อยๆดูจากความชันดูว่าไอ้ภูเขาเนี่ยมันชันแค่ไหน ชันมากก็แน่นอนอัตราเร็วก็สูงแต่ถ้าใครไม่คุ้นเคยแล้วคุ้นเคยกับสูตรมากกว่า ก็ ใช้วิธีคำนวณตรงๆก็ได้เนาะแต่อันนี้ก็หลักคณิตศาสตร์ธรรมดาหารตัวเดียวกันก็ไม่ต้องคิด ตัวหารก็ได้โอเคไหมไม่ต้องคิดตัวหารก็ได้อ่ะโอเค